ต่อไปนะครับก็จะเป็น วรรคถัดไปนะครับที่ผมได้ ตั้งไว้ว่าจะได้ยกมาให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะก็คือวรรคที่6นะครับวรรคที่6ชื่อว่า อาจริยานาจริยวรรคนะครับวรรคว่าด้วยเรื่องมีอาจารย์หรือไม่มีอาจารย์อาจริยะคือมีอาจารย์อนาจริยะคือไม่มีอาจารย์นะครับก็มี11ปัญหาด้วยกัน ก็จะเริ่มนำมาจากปัญหาที่1ก่อนก็คือ ชื่อเหมือนวรรคเลยอาจริยานาจริยปัญหา นะครับนะก็ ดูตามบาลีนะครับ อาจริยานาจริยปัญโหนะครับปัญหาว่าด้วยเรื่อง ตกลงมีอาจารย์หรือไม่มีอาจารย์นะอาจริยะ มีอาจารย์อนาจริยะ อนาจริยะไม่มีอาจารย์ ครับ นะก็เพราะว่าในพระพุทธพจน์เนี่ย นะครับก็มีทั้งสองคำ พระพุทธเจ้าตรัสเองเลย นะก็คือ เราไม่มีครูไม่มีอาจารย์อันนี้เราก็ได้ยินบ่อยๆตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ก็พูดแบบนี้บ่อยๆนะครับจน ปริพาชกแลบลิ้นเลย นะแลบลิ้นปลิ้นตาหรือว่าสายหน้านะสายหน้าของแขกเนี่ยหมายถึงเขายอมรับนะบางท่านงงสายหน้ายอมรับด้วยเลยงงเป็นลักษณะภาษากายของชาวอินเดียเขายุคนี้ก็ยังเป็นอยู่นะก็คือเวลาเขาสายหน้าหมายถึงเขายอมรับว่าโอเคอะไรประมาณนั้นนะครับนะ อันนี้นะครับท่านไหนที่เคยไปอินเดียแล้วก็พอรู้วัฒนธรรมคนอินเดียบ้างก็คงจะพอเข้าใจอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราไม่มีอาจารย์อย่างนี้นะ และบางคราวพระองค์ก็บอกว่า อาลารดาบทกาลามโคเป็นอาจารย์นะเราเป็นลูกศิษย์เขาอ่ะ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วตกลงจะมีอาจารย์หรือไม่มีอาจารย์อันนี้ก็เป็นปัญหา สองเงื่อนสองแง่นะครับซึ่งบางเรื่องที่ผมยกมาก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะแต่จะให้ดูวิธีการตอบปัญหาของท่านพระอรหันต์นาคเสนนะครับเวลาตอบเนี่ยก็เรียกว่าตอบเป็นประเด็นประเด็นแยกแยะนะครับท่านก็จะแยกให้ดูละเอียดนะครับ บางปัญหาก็ยากหน่อยบางปัญหาก็ง่ายๆนะครับ ก็มาดูกันไปตามลำดับนะครับ พระเจ้ามิลินก็ได้ถามใน เรื่องนี้พันเตนาคเสนะภาสิตัมเปตัง ภัควตา ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ พระดำรัสนี้อันพระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพระคาถาที่หลายท่านอาจจะเคยเห็นอยู่ใน พุทธประวัตินั่นแหละนะครับนะในคราวหนึ่งพระองค์ไป เจอปริพาชกเขาก็ถามโอ้ท่านอินทรีย์ผ่องใส ท่านเป็นลูกศิษย์ใครใครเป็นศาสดาของท่านใครเป็นครูอาจารย์ของท่านท่านชอบใจธรรมของใครอะไรประมาณนี้นะครับพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเป็นพระคาถา นะเม อาจริโยอัตถิสัทธิโสเมนะวิชติสเดวะ สเดวกัสมิงโลกัสมิงนัตถิเมปฏิปุคโล อาจารย์ของเราไม่มีนะอาจาริโยอาจารย์อัตถิแปลว่ามีนะปฏิเสธนะอาจารย์ของเราไม่มีผู้ที่เสมอกับเราหรือเป็นเช่นกับเราก็ไม่มีสดิโสเป็นเหมือนกันเหมือนกันกับเราเมกับเราณวิชติย่อมไม่มี นัตถิเมปฏิปุคโลบุคคลผู้เปรียบเทียบนะผู้จะเปรียบกับเราปฏิปุคโลคือผู้เปรียบกับเราคู่เปรียบ เปรียบกับเราแล้วศีลเสมอกันสมาธิเสมอปัญญาเสมอหรืออื่นๆเสมอเอามาเปรียบกัน กับเรา ในโลกพร้อมกับทั้งเทวโลกไม่มีอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพระพุทธพจน์เลย นะ พระเจ้ามิลินก็ยกมานะ ปุณะจะพนิตังและพระองค์ก็ได้ตรัส พระพุทธพจน์อีกว่านะครับก็ยกมาอันนี้เป็นประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่หนึ่งที่เป็นเงื่อนงำนะมาก็ปุณะก็ประโยคที่สองนั่นเอง นะครับประโยคที่สองก็มีเหมือนกันตอนที่พระองค์พิจารณาว่าเอ๊ะจะไป แสดงธรรมแก่ใครดีก็เอ๊ะ อาลาดาบทกาลามโคตเนี่ยก็เป็นอาจารย์เรานะ <laughs> เคยสอนเรามานะ แล้วเวลาเล่าเรื่องให้ภิกษุทั้งหลายฟังเนี่ยพอพระองค์ตรัสรู้แล้วไปแสดงธรรมที่นั่นที่นี่เวลาแสดงเล่าชีวประวัติของพระองค์ในก่อนจะตรัสรู้ให้ภิกษุทั้งหลายฟังก็จะเล่าว่าพระองค์นี่ไปบวชกับคนนั้นคนนี้ ทำทุกกรกิริยาอย่างนี้นะ ก่อนจะมาทำทุกกรกิริยาก็เล่าเรื่องว่าไปอยู่กับ ดาบสสองท่านนะอย่างนี้เช่นประโยคว่าอิติโขภิกขเวอันนี้เป็นพระพุทธพจน์พระพุทธเจ้าเล่าเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาราโลกาลาโมอาจาริโยเมสมาโนนะ อาราดาบทกาลามโคต อาจาริโยเมเป็นอาจารย์ของเรา <laughs> บอกอันนี้บอกว่าอาจาริโยเม นะ อัตถิไม่มีอันนี้บอกว่าอาจาริโยเมสมาโนมีอาจารย์อ้าว ประโยคหนึ่งบอกว่าไม่มีอาจารย์อีกประโยคหนึ่งบอกว่ามีอาจารย์นะ ก็คือ ท่าน อาราดาบทกาลามโคตซึ่งเป็นผู้สอนบริกรรมเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติให้กับพระพุทธเจ้าตอนเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ นะอันนี้พระองค์ก็เอามาเล่า ประวัติของพระองค์ ตอนบำเพ็ญปฏิบัติธรรมให้ภิกษุทั้งหลายฟังรวมทั้งตอนบำเพ็ญทุกขกิริยาก็จะเล่าหลายพระสูตรเลยที่เล่าทำนองนี้นะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาราธนาบทกาลามโคต ทั้งที่เป็นอาจารย์ของเราอยู่อันเตวาสิงมังสมานังอัตนาสมะสมังทเปสิ ก็ยังตั้งเราซึ่งเป็นอันเตวาสิกนะให้เป็นผู้มีความสำคัญเสมอกับด้วยตัวเองก็แสดงว่าอาจารย์ อาราดาบทกาลามโคตเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะถือตัวเท่าไหร่นะก็คือพอลูกศิษย์เก่งก็ตั้งลูกศิษย์คือพระพุทธเจ้าแหละให้เสมอกับตัวเองเลยให้เป็นอาจารย์เท่ากันอะไรประมาณนี้ อุลารายะจะมังปูชายะปูเชสิและ ย่อม บูชาเราด้วยการบูชาอันโอฬารก็คือนับถือแสดงอาการนับถือเราอย่างมากเลยอย่างนี้ทำนองนี้นะก็มีลูกศิษย์เก่งก็นับถือลูกศิษย์ ประกาศบอกว่าโอ้ลูกศิษย์เราเก่งนะท่านโคตมะเนี่ยโอ้สุดยอดเก่งนะอยากรู้อะไรก็ถามท่านได้อะไรประมาณนี้นะเรียกว่าบูชาด้วยการบูชาอย่างโอฬาร นี่พระพุทธเจ้านำมาเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ก็มี2ประโยคนะครับก็เหมือนเดิมก็คือ พระเจ้ามิลินก็ได้ถามว่าอ้าวถ้า ประโยคที่1มันถูกต้องประโยคที่2มันก็ต้องผิดสิถ้าประโยคที่2มันถูกประโยคที่1มันก็ต้องผิดสินะก็เลยตั้งเป็น เงื่อนไขขึ้นมายะทิพันเตนาคเสนะข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ ถ้าคาถาว่า นะเมอาจริโยอัตถิเป็นต้นเนี่ยถูก อาจารย์ของเราไม่มี ผู้เสมอกับเราไม่มี ผู้ที่จะเปรียบกับเราไม่มี ในโลกพร้อมกับเทวโลก นะถ้าประโยคนี้ถูกต้อง ฉะนั้นประโยคที่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาราดาบทกาลามโคต ทั้งที่เป็นอาจารย์ของเราอยู่ก็ยังตั้งเรา ผู้เป็นลูกศิษย์เนี่ย ให้เสมอเหมือนกับตัวเอง พระ <laughs> พุทธเจ้าก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์เขานะเนี่ยอันเตวาสิงมังเนี่ย แต่งตั้งเราหรือตั้งเราที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยว่างั้นนะอาจารย์ของเราเนี่ยมีอาจารย์ของเรามีตั้งเราเป็นผู้เป็นลูกศิษย์เนี่ยนะตั้งเรา คำนี้มันก็ต้องผิดละสินี่ตังมิจฉานะครับยะทิตรงกันข้ามกันหากว่าคำใดที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ท่านอาราดาบท กาลามโคต ทั้งที่เป็นอาจารย์ของเราก็ตั้งเรา ผู้เป็นอันเตวาสิกผู้เป็นลูกศิษย์เนี่ยให้เสมอเหมือนกับตนมันถูก เพราะฉะนั้น คาถาที่ว่าอาจารย์ของเราไม่มี ผู้เสมอเหมือนกับเราไม่มี ผู้ที่จะเปรียบกับเราไม่มีในโลกพร้อมกับทั้งเทวโลก คำนี้มันก็ต้องผิดละสินะมันก็ต้องผิดนะอย่างนี้นะอยัมปิอุปโตโกติโกปัญโห ปัญหา มีเงื่อนสองเงื่อนนี้ ได้ตกมาถึงท่านแล้วโสตยานิบบาหิตโป ปัญหานั้นอันท่านพึงคลี่คลายหรือว่าพึงตอบพึงขยายความให้เกิดความชัดเจนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ปัญหาที่เรียกว่าจริงๆก็ไม่ยากอะไรเพียงแต่ว่า จะได้รู้ว่าเมนตกะเขาเป็นอย่างนี้ <laughs> ก็คือดูเหมือนสองประโยคนี้จะอ้าวบอกอันประโยคหนึ่งบอกว่า ไม่มีอาจารย์ อีกประโยคหนึ่งบอกว่า มีอาจารย์นะประโยคหนึ่งบอกว่าไม่เป็นลูกศิษย์ใคร อีกประโยคหนึ่งบอกว่า เป็นอันเตวาสิกของเขาอะไรประมาณนี้นะครับนะทำนองนี้นะก็เป็นคนละตอนกันเท่านั้นเองก็ตอนหนึ่งก็เป็นตอนโพธิสัตว์นะตอนเป็นโพธิสัตว์นี่มีอาจารย์แล้วก็เป็นลูกศิษย์เขามีหลายอาจารย์ด้วยเป็นลูกศิษย์ หลายสำนักประมาณนั้นพระพุทธเจ้าของเราก็มีหลายอาจารย์ เป็นลูกศิษย์หลายสำนักในตอนเป็นพระโพธิสัตว์แต่ในทางโลกุตระนะเพื่อพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระอริยเจ้านี่ พระองค์ไม่มีอาจารย์นะแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ใครเลยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ คงเข้าใจได้ไม่ยากนะครับทีนี้ก็มาดู คำตอบของท่านพระอรหันต์นาคเสน ภาสิตัมเปตังมหาราชะตถาคเตนะ นะเมอาจริโยอัตถิสติโสเมนวิชติ สะเดวกัสมิงโลกัสมิง นัตถิเมปฏิปุคโลติ ดูก่อนมหาบพิตร พระดำรัสนี้อันพระตถาคตได้ตรัสไว้แล้ว ประโยคที่หนึ่งว่า อาจารย์ของเราไม่มีผู้เสมอเหมือนกับเราไม่มี ผู้ที่จะเปรียบกับเราไม่มีในโลกพร้อมทั้งเทวโลกนี้ก็ถูกต้องพนิจันจะแล้วอีกประโยคหนึ่งก็ถูกต้องเช่นกันก็คือ อิติ โขภิกขเว อาลาโรกาลาโม อาจริโยเมสมาโนอันเตวาสิงมังสมานังอัตนาสมสมังทเปสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาลารดาบทกาลามโกฏทั้งที่เป็นอาจารย์ของเราอยู่ก็ตั้งเราซึ่งเป็นลูกศิษย์ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เสมอเหมือนกับตัวเอง อาลายะอาอุลา รายะจะมังปูชายะปูเชสิและบูชาแล้วซึ่งเราด้วยการบูชาอย่างโอฬารดังนี้ นะ ตันจะปณวจนังก็คำนั้นคำที่ว่า เป็น ผู้มีอาจารย์คือ อาราดาบทกาลามโคตเป็นอาจารย์เราเป็นลูกศิษย์เนี่ยคำนั้น เป็นคำที่ กล่าวหมายเอาในตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์นั่นเองตัญจะปณวจนังนะคำนั้นปุเบวะสัมโบธาเป็นคำที่หมายเอา ก่อนจะตรัสรู้นะครับปุเบก็ก่อน นะสัมโพธาก่อนจะตรัสรู้อนะพิสัมพุทธะตอนที่ยังไม่ได้ตรัสรู้โพธิสัตตเสวะสโต ในตอนที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ทีเดียวอาจริยภาวังสันทายะภาสิตังนะกล่าวหมายเอา ภาวะความเป็นอาจารย์ในตอนนั้นตอนเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ท่านก็เลยกล่าวถึงอาจารย์ของพระโพธิสัตว์มี5ลำดับหรือ5ท่าน5กลุ่มด้วยกันไม่ใช่5ท่านเป็น5กลุ่ม ปัญจิเมมหาราชปุเบวะสัมโบธาอนะพิสัมพุทธัสสะโพธิสัตตัสสะสโตอาจริยาดูก่อนมหาบพิตร อาจารย์ทั้งหลาย5กลุ่มเหล่านี้นะ เป็นอาจารย์ของพระโพธิสัตว์ก่อนแต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ทีเดียวท่านมีอาจารย์อยู่5กลุ่มนะ เยหิอนุสิทโธโพธิสัตโตตัตถะตัตถะดิวสังวีตินาเมสิ พระโพธิสัตว์อันอาจารย์ทั้งหลายเหล่าใดทั้ง5กลุ่มเหล่านี้นี่แหละนะ ได้ สั่งสอนพร่ำสอนและยังวันเวลาให้ล่วงเลยไปกับอาจารย์เหล่านั้นเหล่านั้นตั้งแต่เด็กเลยนะตอนเป็นเด็กก็มีกลุ่มอาจารย์หนึ่งพอโตขึ้นหน่อยเรียนศิลปวิทยาก็มีอาจารย์หนึ่ง อาจารย์หนึ่งได้พูด ได้ให้ข้อคิดจนกระทั่งออกบวชพอออกบวชแล้วก็มีอาจารย์เป็นกลุ่มๆไปนะ อย่างเวลาให้ล่วงเลยไปกว่าจะมาตรัสรู้นะแต่ว่าเอาเฉพาะตอนเป็นพระโพธิสัตว์ตั้งแต่เด็กไปจนถึงอายุ 35 พระพุทธเจ้าตรัสรู้อายุ 35 ระหว่างนี้มีอาจารย์อยู่5กลุ่มว่าอย่างนั้นนะ กตเมปัญจะมีกลุ่มไหนบ้างมีใครบ้างนะก็เริ่มตั้งแต่กลุ่มที่1เยเตมหาราชอัฏฐ พรามนา ดูก่อนมหาบพิตร พราหมณ์8คนทั้งหลายเหล่าใดเนี่ยพราหมณ์8คนนะหลายท่านที่ศึกษาพุทธประวัตินี่คงจะรู้แหละนะพราหมณ์8คน ชาตะมัตเตโพธิสัตเต เมื่อพระโพธิสัตว์ สักว่าเกิดนะก็เกิดตอนแรกๆชาตะมัตเตโพธิสัตเตเมื่อพระโพธิสัตว์เกิดตอนแรกๆลักขณานิปริคันหิงสุ นะก็ได้มาทำนายลักษณะนะก็พราหมณ์ทำนายลักษณะมี8ท่านเสยทีทังก็ได้แก่ก็มีชื่อพราหมณ์มาด้วยนะก็มี1ก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะด้วยเป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละนะครับมีท่านพราหมณ์ราโมทโชลัคโนมันตียัญโยเนี่ยพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเนี่ยชื่อนี้ แต่ก่อนชื่อท่านเป็นยัญญะนะครับ สุยาโม สุโพโช สุทัตโตนี่ อันนี้มีพราหมณ์8ท่านในตอนที่ ทำนายลักษณะนะอย่างนี้นะครับ เตตัสสะโสถิงปเวทยิตวารักขากัมมังอกังสุนะ พราหมณ์ทั้ง8ท่านนั้นได้สวด บทสวดที่นำความสวัสดีมาให้แก่พระโพธิสัตว์และได้กระทำกรรมคือการรักษาในวิถีของพราหมณ์นะพราหมณ์เขาจะมีอะไรศักดิ์สิทธิ์อะไรขลังอะไรดีๆงามๆเขาก็ ใส่ให้ที่เป็นมงคลของดีของงามก็ใส่มาให้เตจะปฐมังอาจริยา พราหมณ์ทั้ง8ท่านเหล่านั้นเป็นอาจารย์ คนแรกหรือกลุ่มแรก <laughs> ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะก็อุตส่าห์เป็นอาจารย์ด้วยนะท่านยัญโยนี่คือท่าน อัญญาโกณฑัญญะนะตอนทำนายลักษณะยก1นิ้วเลยนะท่านเนี่ยนะส่วนอีก7ท่านยก2นิ้วบอกว่าถ้าบวชก็เป็นพระพุทธเจ้าถ้าไม่บวชก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิว่างั้นนะครับแต่ท่านเหล่านั้นก็ ทำอะไรที่เป็นมงคลโสตถิงก็คือสิ่งที่จะนำความสวัสดีมงคลโสตถิมงคลหรืออะไรดีๆงามในแบบพราหมณ์ถ้าในเมืองไทยเราก็เด็กเกิดใหม่ก็พาผู้แก่ผู้เฒ่าไปผูกแขนบ้างไปกล่าวคำที่เป็นมงคลบ้างสั่งสอนอะไรต่างๆก็พูดไปเด็กก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ว่า ก็เป็น พิธีกรรมหรือว่าอะไรอย่างหนึ่งนะครับนี่เป็นอาจารย์กลุ่มที่1นะครับ ต่อไปอาจารย์กลุ่มที่2ปุณะจปรังมหาราชะโพธิสัตตัสสะปิตาสุทโธทโนราชา ดูก่อนมหาบพิตร อาจารย์กลุ่มอื่นยังมีอยู่อีก พระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพระชนกของพระโพธิสัตว์ ยังเตนะสมเยนะอภิชาตังอุทิจจะชาติมันตัง ปาตกังเวยากรณังชลังขวันตังสัพพมิตตังนามะพรามนังอุปเนตวานะก็ได้นำ พระโพธิสัตว์นะได้นำพระพุทธเจ้าของเราผู้โตพอจะเป็นอภิชาตังแล้วก็คือเป็นเด็กที่พอรู้ความแล้วนะครับก็ นำเข้าไปหาพราหมณ์คนหนึ่งในที่นี้ท่าน ใช้ชื่อพราหมณ์ว่าสัพพมิตตะพราหมณ์สัพพมิตรนะซึ่งท่านพราหมณ์สัพพมิตรนี่ก็เป็นอาจารย์ท่านที่สองซึ่งเป็นอาจารย์ผู้มีความรู้ในทางอุทิจจชาติมันตังนะเป็นผู้ที่รู้มนต์ชั้นสูงเป็นปัตตกังเป็นผู้ชำนาญในตัวบท เวยากรณังชำนาญไวยากรณ์ทางด้านภาษาชำนาญภาษาชลังควันตังซึ่งประกอบไปด้วยองค์6ประการนะ ก็นำไปให้พราหมณ์นะซึ่งพราหมณ์ท่านนี้ท่านก็เป็นผู้ มีความรู้เยอะแยะเลยนะชำนาญตัวบทต่างๆแสดงว่าพระพุทธเจ้าก็ได้รับความรู้มาเพียบเลยนะครับในระหว่างนี้ก็มีอาจารย์นั้นอาจารย์นี้สอนหลายท่านก็คงจะ ศึกษาอยู่บ้างคัมภีร์นั้นว่าอย่างนี้คัมภีร์นี้ว่าอย่างนี้นะอาจารย์เยอะเหมือนกันนะครับในที่นี้ท่านให้ชื่ออาจารย์ท่านที่สองอาจารย์สัพพมิตร สัพพมิตตะเป็นพราหมณ์ นะครับโสวันเนนะพิงคาเรนะ อุทกัง โอโนเชตวาแล้วก็ได้ พรมน้ำหรือว่า ได้ รดน้ำนะ ใช้ น้ำเต้าทองนี่นะใช้ พระเต้าน้ำทองคำนี้หลั่งน้ำลงไปในมือของพราหมณ์มอบให้ มอบเด็กให้นะมอบเด็กนะการมอบนี่ก็คือถ้าในยุคเก่าๆนี่เวลามอบอะไรที่ใหญ่ๆเขายกไม่ได้นะตอนนี้ก็พระโพธิสัตว์ก็ตัวโตแล้วนะอายุหลายขวบแล้วรู้ความแล้วจะไปยกพระโพธิสัตว์ ยกแล้วก็วางเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยบางทีถ้าเป็นเด็กๆนะแบบเบาะแล้วก็ยกแล้วก็ให้เขาจับได้ใช่ไหมแต่เป็นเด็กโตแล้วไปยกให้ก็ไม่ได้ ก็ใช้น้ำ รดที่มือของพราหมณ์นั้นด้วย คำพูดว่าอิมังกุมารังสิกขาเปหิขอท่านจง ให้กุมารนี้ศึกษาเล่าเรียนอย่างนี้นะครับนะก็เป็นโรงเรียนประจำให้เข้าโรงเรียนประจำกับพราหมณ์สัพพมิตตะแล้วก็ได้บอกว่า ขอฝากเด็กให้เรียนหนังสือด้วยนะเป็นโรงเรียนประจำอันนี้คืออายังตุติโยอาจาริโยนี้คืออาจารย์ลำดับที่2นะครับ เห็นไหมอาจารย์ก็มีหลายกลุ่มนะครับมีตั้งแต่ แรกเกิดเลยนะครับต่อมาก็โตแล้วก็ไปเข้าโรงเรียนประจำนะครับ ก็มีอาจารย์สัพพมิตตะนี่เป็นหัวหน้าเลยนะครับอาจารย์อื่นก็คงจะ มีประกอบเข้ามาเหมือนเข้าโรงเรียนประจำก็ ท่านไหนเป็นผู้อำนวยการก็พูดชื่อคนเดียวนั่นแหละนะส่วนอาจารย์อื่นๆก็ ประกอบเข้ามานะครับ ก็ฝากเด็กด้วยประมาณนี้นะครับต่อมา อาจารย์ที่3ปุณะจปรังมหาราชยาสาเดวตาโพธิสัตตังสังเวเชสี ดูก่อนมหาบพิตรอาจารย์เหล่าอื่นยังมีอยู่อีกก็คือเทวดาองค์ใดที่ยังพระโพธิสัตว์ให้เกิดความสังเวชเกิดความกระตุ้นเตือนใจ พระโพธิสัตว์ท่านก็ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้วเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้านะแต่ว่าก็ต้องอาศัยคำพูดของเทวดาเนี่ยกระตุ้นเตือนยัสสา วจนังสุตวาโพธิสัตโตสังวิโค อุปภิโคตัสมิงเยวะคเนเนคขมมังนิคมิตวาปัปปชิ พระโพธิสัตว์ฟังแล้วซึ่งคำของเทวดาองค์ใดแล้วเกิดความสังเวชนะเกิดการกระตุ้นเตือนจิตใจบุญกุศลทั้งหลายที่ได้ทำมาก็เป็นกองหนุนพอได้ตัวกระตุ้นก็ขึ้นเลยอุปภิโคใจก็กระตุ้นมาทางนี้หรือไปทางนี้เด็ดขาดเลยแล้วก็ได้ ออก มหาภิเนษกรม <laughs> ก็คือออกเนกขัมมะออกบวชในขณะนั้นนั่นเทียวแล้วก็ได้บวชเป็นบรรพชิตนะพระพุทธเจ้าก็ได้เป็น นักบวชประเภทบรรพชิตเป็นปริพาชกท่านหนึ่งนั่นเองเป็นนักบวชนะท่านหนึ่งนะครับเพราะได้ฟังคำของเทวดาท่านก็จะไปแสวงหาวิธีที่จะ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย อายังตติโยอาจริโยนี้คืออาจารย์ท่านที่สาม ปุณะจะปรังมหาราชะอาลาโรกาลาโม อากินจัญญายตนัสสะปริกัมมังอาจิกขิ ดูก่อนมหาบพิตรอาจารย์ท่านอื่นยังมีอยู่อีกก็คือท่าน อาลาลดาบส การามโคต บอกแล้วซึ่งบริกรรมแห่งอากินจัญญายตนะอายังจตุโถอาจริโยนี้คืออาจารย์ท่านที่สี่ ต่อไปอาจารย์ ท่านสุดท้ายปุณะจปรังมหาราชะอุตโกรามปุตโต เนวสัญญานาสัญญายตนัสสะปริกัมมังอาจิกขิดูก่อนมหาบพิตร อาจารย์ท่านอื่นยังมีอยู่อีกก็คือท่านอุตกดาบสรามบุตร ได้บอกแล้วซึ่งบริกรรมแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะอายังปัญจโมอาจริโย นี้คืออาจารย์ลำดับที่5นะครับนะก็ในตอนเป็นพระโพธิสัตว์นี้ก็จะมีอาจารย์5กลุ่ม5ท่านเหล่านี้นะครับอิเมโขมหาราชาปุเบวะ สัมโบธาอนะพิสัมพุทธัสสะโพธิสัตตัสสะสโตปัญจอาจริยา ดูก่อนมหาบพิตร อาจารย์ทั้งหลาย5ท่านหรือ5กลุ่ม เหล่านี้ มี แก่พระโพธิสัตว์ก่อนจะตรัสรู้ก่อนจะได้ ตรัสรู้ธรรมนะ เตจะปนะอาจริยาโลกิยธรรมเม ก็แต่ว่าอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอาจารย์ในธรรมชั้นโลกิยะ ในโลกิยธรรมอิมัสมินจะปนะมหาราชะโลกุตเรธัมเมสัพพัญญุตญาณปฏิเวทายะนัตถิ ตถาคตัสสะอนุตตโรอนุสาสโกสยัมภูมหาราชะตถาคโต อนาจริยโก ดูก่อนมหาพิษส่วนใน ธรรมชั้นโลกุตระนี้ ผู้ที่จะยิ่งกว่าพระตถาคต ผู้ที่สั่งสอน พระตถาคตไม่มีเพื่อที่จะแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณ ดูก่อนมหาบพิตร พระตถาคตนั้นเป็นสยัมภูเป็นผู้ที่รู้เองเห็นเองอนาจริยโกไม่มีอาจารย์นะเป็นผู้ที่ไม่มีอาจารย์นะครับ ตัสมา กรณาตถาคเตนะพนิตัง เพราะเหตุนั้น พระตถาคตก็เลยได้กล่าวคำนี้ว่านะเมอาจริโยอัตถิอาจารย์ของเราไม่มี สันติโสเมนะวิชติ ผู้ที่เสมอเหมือนกับเราไม่มี ส เดวกัสมิงโลกัสมิงนัตถิเมปฏิปุคโลผู้ที่จะเปรียบกับเราในโลกพร้อมกับทั้งเทวโลกไม่มีดังนี้นะครับคำนี้ก็เป็น อาจารย์ในชั้นโลกุตระนี่ไม่มี โลกุตระธรรม อย่างนี้นะครับโลกุตระธรรมก็คือที่จะให้บรรลุธรรมเป็นไปเพื่อแทงตลอดสัพพัญญุตญาณนะอันนี้พระองค์เป็นสยมภูเป็นอนาจริยโก ส่วนคำว่ามีอาจารย์เนี่ย ก็เป็นตอน เป็นพระโพธิสัตว์นะครับมีอาจารย์อยู่5กลุ่มด้วยกันอย่างนี้นะ สาธุพันเตนาคเสนะ เอวเมตังตถา สัมปติชามิ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญสาธุดีแล้วครับดีแล้วครับกระผมขอยอมรับซึ่ง คำตอบนี้ตามที่ท่านกล่าวเอาไว้นั่นแหละขอรับนะท่านว่าอย่างไงผมก็ว่าอย่างนั้นอะไรประมาณนี้นะผมไม่เถียงแล้วครับประมาณนั้นนะ ชัดเจนดีครับประมาณนี้นะครับ อาจริยานาจริยปัญโหเอกาทัสโมนะปัญหา ว่าด้วยเรื่องมีอาจารย์หรือไม่มีอาจารย์จบแล้วนะครับนะก็ปัญหาว่าด้วยเรื่องมีอาจารย์หรือไม่มีอาจารย์นี่ก็คือสรุปว่าในตอน เป็นพระโพธิสัตว์ นะอาจารย์ในทางโลกิยธรรมนี่มีอยู่นะครับนะมีอาจารย์อยู่5ท่านด้วยกันนะครับเขียนให้สักนิดหนึ่งเนาะ สำหรับท่านที่บางทีตามไม่ทัน <laughs> อย่างนี้จะได้เอาไปพูดได้นะมีอาจารย์อาจารยะ มีอาจารย์เนี่ยอันนี้ โลกิยธรรม โลกิยธรรมก็คือตอนเป็นพระโพธิสัตว์ตอนอยู่ในช่วงโลกิยะนะครับนะตอนเป็นพระโพธิสัตว์นี้ มีอาจารย์5ท่าน มีอาจารย์5จะบอก5ท่านก็ไม่เชิง5ท่าน5กลุ่ม คำว่าท่านในที่นี้ให้ถึงความหมายเป็นกลุ่มนะเพราะว่าบางกลุ่มก็มีท่านเดียวนั่นแหละนะครับมี1ก็คือ พราหมณ์8ท่าน พราหมณ์8ท่านเนี่ยตอนตรัสรู้ใหม่ๆนะครับรวมทั้งท่านอัญญาโกณฑัญญะด้วยนะครับก็ถือเป็นอาจารย์นะ อันที่สองก็คือพราหมณ์สัพพมิตตะ นะครับ อันนี้โตแล้วนะครับไปศึกษาศิลปวิทยานะเป็นโรงเรียนประจำนะก็จะมีอาจารย์อื่นๆประกอบเข้ามาแล้วทีนี้นะไปอยู่สำนักอาจารย์พราหมณ์สัพพมิตตะนะครับ3ก็คือเทวดานะครับที่พูดหรือว่ากล่าวคำให้สังเวชที่ กล่าวคำให้สังเวช ให้สังเวชแล้วออกบวชนะครับ นะ สี่นะครับก็คือ ท่านอาลาลดาบสนะครับ อาลาลดาบสนะครับอันนี้นะกาลานมโคตนะครับอันนี้ท่าน สอนบริกรรม อากิน จัญญายตนะสมาบัตินะครับนะ แล้วก็5ก็คือ ท่าน อุทกดาบสรามบุตร อุทกดาบส รามบุตรอันนี้ท่านสอนบริกรรม บริกรรมก็คือเตรียมการเพื่อจะให้ได้ อารูปสมาบัตินะครับเนวสัญญานาสัญญายตนะนะครับอันนี้นะอันนี้เขียนย่อๆนะครับส่วน ตอนโลกุตระเนี่ย นะก็ไม่มีอาจารย์โลกุตระ นะก็อนาจริยะ ก็คือในโลกุตระธรรมนี่ไม่มีอาจารย์พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้เองอันนี้พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับแต่ตอนโลกิยธรรมนี่ มีอาจารย์อยู่5กลุ่มนี้บางทียังไม่ชัดนะก็ ท่านใดยังไม่ชัดใน ปัญหานี้ก็ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะก็คือชัดเจนตามคัมภีร์นี้หรือว่า เวลาตอบเขาก็มิลินทปัญหาท่านว่ามีอาจารย์ชื่อนี้ชื่อนี้อะไรก็ว่าไปมันก็ เรียกว่า ตอบคำถามได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อาจริยานาจริยปัญหง มีอาจารย์หรือไม่มีอาจารย์นะพระพุทธเจ้ามีอาจารย์ ตอนเป็นพระโพธิสัตว์นะเป็น ช่วง โลกิยธรรมมี5กลุ่ม5ท่านด้วยกันตามลำดับนะ ส่วนตอนโลกุตตรธรรม เป็นอนาจริยะไม่มีอาจารย์นะครับ